แล้ว โยละ
Ja, det är fullt hus.
ยูละ ย่ำใดก็เบิ่งย่ำนั่นพระเอก เบิ่งจักปีก็บ่ซื้อจักเทื่อ มึงดูคุณน่ะ มีแต่มึงงามมาเบิ่งอีกแล้วค่ะ <laughs> หุ่นข้างในเห็นบ่
Här är Polestar Electric.
อันนี้ electric ไฟฟ้านะคะ มองอีกแล้วดูอีกแล้ว อันนี้แพงค่ะหลายล้าน ดูไปพระเอก
Volvo.
นักข่าว มีหลายยี่ห้อนะคะ มีวอลโว่มีอันนี้ก็แพงค่ะนี่ BMW นี่แพงค่ะ อันนี้ข้างในเป็นมือสองนะคะ ดูอีกแล้วค่ะพระเอกมาดูอีกแล้ว มาทีไรก็ต้องมาดู ดูก็ได้ไม่ต้องซื้อก็ไม่เป็นไรว่าแต่ได้ดู
V60.
วอลโว่ วอลโว่อันนี้ไง ยี่ห้อนี้ต้องแพง มือสองกับแพงเลยค่ะทุกคน เพราะว่าของมันใหม่ เบิ่งไปพระเอกอุ้ยสีนี้เนี่ยเบาดอกเด้อสีนี้บ่มัก สีนั้นก็คือรถเจ้าอยู่ มักสีนั้นล่ะ
Tycker den är fin.
เออ fin you can sit stand here.
Det är mina bilar. Jag har många bilar ut.
มีนามีแล้วว่าแต่ พระเอกบอกว่า
Det är mitt garage.
รถสันว่าแต่ เฮ้ยบ่แม่นเบิ่งซื่อๆบ่ kostar det
Det står där.
บ่ kostar มันจะเท่าไหร่หน่วยสิบร้อยพันหมื่น 429,900 โครน แม่นบ่ก็สิแม่นตัวเนาะไอ้สิว่าถืออยู่ดอกแพงอยู่ค่ะ บอกโลกคูณหารไปโลดเท่าใด งามอยู่เด้ล่ะ งามพระเอก บ่ต้องซื้อแพงดอกพระเอกเอ้ยซื้อถูกๆกันละ เก็บเงินไว้ <laughs> แล้ว เก็บเหรอ
Fan, kan vi inte höja den uppåt?
อีกแล้วดูอีกแล้วหนึ่งผ่านไปอีก1 ปี ก็รอไปอีก2-3 ปีค่อยซื้อก็แล้วกันนะพระเอก โอ้อันนี้ก็งามอยู่นี่อันเยอะแต่เฮิกเด้ แต่ฟินอันนี้งามค่ะ อันนี้สีขาว อันนี้สูงสูง อันนี้แบบสูงค่ะ นี่ค่ะ number ดูนะ อันนี้เท่าไหร่ Dit vad kostar เว้ยอันนี้คือถือว่า för den billigt ฮะ อันนี้คือขั้นสูงขั้นใหญ่คือมาถือ เจอกับบอกพี่ไม่ได้ถือยังไงมาถึง300,000โอ้ นี่เปิดได้
Jag vill inte ha vit.
But jättehög, jättefin.
Ja. Jag vill inte ha vit.
แต่บ่มักสีขาวค่ะ ซื้อของให้คุณปู่ค่ะ หมูละ ไปทุกที่ ถ่ายทุก ที่
Ska vi in och titta eller ska vi ta ut den här på en gång?
ก็เบิ่งของค่ะ ของสั่งแล้วเรียบร้อย จ่ายเงินแล้วเรียบร้อย
Ja, just det. Slipskivor kanske vi kunde köpa då.
มาเบิ่งซื่อๆของคุณปู่ล่ะค่ะ ฟ้าร้องฝนจะตกฝนจะมาแล้วค่ะ พระเอกก็จะไปตรงเนี้ยบีท่ามาเลยค่ะ คนเยอะมากถ่ายไม่ได้แล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ พระเอกจะไม่ซื้อหยังนะ ซื้อธงชาติพระเอก ธงชาติสวีเดน มองใหญ่มากเลยค่ะ พระเอกมาซื้ออย่างเลย คือกาวบอกพระเอก บีถามนะ ห้างสรรพสินค้าขายของอุปกรณ์ เครื่องใช้ในบ้านเครื่องใช้ก่อสร้าง มีเต็มไปหมด ใหญ่มากค่ะ ก็ แท็กซี่ซูมาคานาลิงช้อปปิ้งค่ะ เดี๋ยวพระเอกจะไปกินอันนั้นก่อน พิซซ่าก่อนค่ะ พระเอกก็ไปเอาอันสลัดมากินค่ะ พิซซ่าเขามีแบบเป็นเซตมีสลัดด้วย แล้วก็มีขนมปังด้วยค่ะนะ นี่นะคะ ไหมเป็นจะแซ่บบ่ค่ะมื้อนี้กินอาหารนอกบ้านค่ะ พิซซ่า
Knapp på.
ตัวข้างนอกค่ะทุกคนตัวยางแห้งเลยค่ะ พระเอกกินแล้วก็จะไปซื้อของที่ร้านที่ละค่ะ นี่ค่ะที่บับพิซซ่า พระเอกก็ซื้อมาอันเดียวแหละแต่มันใหญ่ยายเจิ้มก็จะกินด้วยค่ะคีบับพิซซ่าค่ะทุกคนคีบับพิซซ่า พระเอกก็ซื้อมาอันเดียวมันอันใหญ่ยายเจิ้มก็ไม่ กิน เยอะก็เลยจะกินกับแกสักสองสามชิ้นค่ะ ไม่ได้กินพิซซ่า มางามเลยค่ะทุกคนเบิ่งดูสิ ดอกไม้งาม
Det ska ligga mygga allting.
อืมเออ เออมีแต่แนวแพงๆ
Vad ska du ha här?
เออ jag tror
Bara en.
โอ้ เอาสองอันนะ เฮ้ย Inte billigt då. น้องผมก็ไม่ได้แพงๆแถวๆอยู่ห้องอย่างเดียว อะไรถูกๆก็ได้ยี่ห้อถูกๆโอริโอ สีน้ำตาลเนี่ยค่ะทุกคน โลละ15โคน โลละ15โคนหน่วยหนึ่งมันก็จะ10 กิโลกว่าแล้วก็ป่า มันหน่วยใหญ่เถอะ
Jag skulle väga 300 kilo.
โอ้
Fy fan. Det är nog 10 kilo.
ที่อยู่ งามค่ะทุกคน นี่นะคะที่ค่ะ สองลูก20โคนค่ะ อันนี้ก็แอปเปิ้ล แตงโมสดๆเลยค่ะเนี่ย ลูกหน่วยก็มีอยู่ หาคนไว้เอาแตงหน่วยก่อนค่ะ ฝรั่งค่ะคนหลายได้หลายเบิด เยอะจริงๆเอาไปแล้วกิโลหนึ่งตรงนี้ประมาณกิโลหรอก2 กิโลค่ะปาดอันนี้ไหม อหย่างเนี่ยเซิร์ฟกระตัวฟิต หัวใหญ่แท้ บ่เอาหรอกค่ะแพง Yes เนื้อหมูกันค่ะ เอาไปจักสี่อัน หมูบดเอาจักสี่อันกินจนว่าไปฮอดเดือนใน พฤศจิกากลับเมืองไทยค่ะ ก็ได้ฟรีละ <laughs>
Det rätt, ja.
มันคืออะไร
Ser det massor som inte vet inte hur det smakar.
อัน นี้คือ ชีสค่ะ เยอะแยะไป olika เดี๋ยวก่อน ชีสฟู้ด
130 kronor kilo. Det är skuret.
นี่แบตเตอรี่สิค่ะทุกคน นั่นแหละว่าเอกเราจะกินแต่อันนี้แหละขนมยี่ห้อนี้ อีก้าอันนี้แหละ
Herrgårds 8%, det vet nej, inte den osten.
นี่ ปลาไซมอนค่ะทุกคน ปลาไซมอนอยู่สวีเดนบ่ถูกเด้อค่ะแพงอยู่เด้อค่ะ มาจากเลยมาจากอันนี้มาจากนอร์เวย์ค่ะ นี่ โอ้โห คำนึงแต่ว่าเกือบ100คนนี่ เจิมซื้อแต่ก่อนน่ะแค่50คนตอนนี้ขึ้นเป็น100คนค่ะโอ้ยแพงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน
Jag fattar inte varför. Jaha.
ฝนกระตกค่ะ รถกระติดรถกระหลายอยู่ได้ดีตอนนี้เพราะเขามาซื้อของอะนะ ฝนตกผมเปียกผมพระเอกเปียกค่ะทุกคน ไปค่ะทุกคนกลับบ้าน
Måste blinka lilla fröken om hon ska åka någonstans.
กลับบ้านพุ่นละก็จะไปถ่ายรีวิวอะไรอย่างแน่เด้อค่ะ
Nu kan du köra. Kör då.
คลิปนี้ก็ ลาคลิปในรถเนี่ยเลยค่ะ ไปกลับบ้าน แล้วก็แฮม เล่นช้อปปิ้งเฮโด ก็แฮมที่ชีส ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้เจิ้มและพระเอกคนป่วย หมอก็ไม่รักษาให้สักทีก็ต้องอยู่ไปอย่างนี้แหละ เราก็เล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงมายังไงนะคะ บอกกันท้ายคลิปนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye. Hello hello. ไปขับรถ Hej då.